ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายของ ฟอร์ด นะครับ อันนี้ให้ใช้น้ำมันเฟืองท้าย ฟอร์ด แท้นะครับ มาสด้าใช้ได้นะครับ มาสด้าก็ใช้ได้ของ ไม่ว่าจะมาสด้า 2.2 ฟอร์ด 2.2 ใช้ได้ใช้ด้วยกัน อันเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้ 3 ลิตรนะครับ จะใช้ 3 ลิตร ผมเบิกของแท้มาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์ไหนนะครับ อันนี้ใช้บล็อกเบอร์ 24 นะครับ เบอร์ 24 ทุกครั้งที่เวลาเราเปลี่ยนเราต้องถอดตัวเติมก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ คลายตัวเติมเสร็จนะครับ คลายตัวเติมเลย ใช้บล็อกเบอร์ 24 นะครับผม สำหรับ FC ที่ใช้ฟอร์ดนะครับ อาจจะแน่นสักนิดนึงเพราะว่ายังไม่เคยถอดเลย
เปียกเปียก
ครับ ตัวนี้ก็คลายถอดเรียบร้อย ตัวบนทำไมต้องถอดตัวบนนะครับ ให้ลมมันเข้าได้ เวลาเราปล่อยน้ำมันออกมานะครับ ผมถอดตัวล่างแป๊บนึง ประกอบฉากนี้ก็เกะกะสักนิดนึงเอาออกไปก่อน นะครับ ตัวนี้ก็ตัวล่างนะครับ ใช้บล็อกเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ 24 นะครับคลายออกเลยนะครับ หมุนออกมา ต้องระวังน้ำมันพุ่งสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะเลอะ ไปใหญ่ เพราะมันเอียงน้ำมันจะสาดยาวไปนิดนึงนะครับ ใช้ 3 ลิตร ก็ใช้แกลลอนปากแกลลอนปาดธรรมดาก็ได้นะครับ แกลลอนน้ำมันเครื่อง นะฮะนี่ครับผม ก็ทำไมมันถึงสีนี้มันก็ต้องเป็นสีนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่น้ำมันเครื่องที่จะต้องเผาไหม้นะครับ ถึงตามระยะอันนี้ระยะแสนโลนะครับแสนโลแสนเท่าไหร่นะ
120,000
120,000ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ